เถรวาทปริทรรศน์ ตอนที่แปด สุวรรณภูมิ รุ่งอรุณแห่งพระพุทธศาสนาในอุษาคเนย์ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำธรรมะเรื่อง สุวรรณภูมิ รุ่งอรุณแห่งพระพุทธศาสนาในอุษาคเนย์ มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง เพื่อติดตามการเดินทางของพระสัทธรรมที่ได้ข้ามมหาสมุทรมายังดินแดนแห่งใหม่ ณ ลังกาทวีปนั้น บัดนี้พระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทมีความมั่นคงสมบูรณ์ในทุกด้าน เปรียบประดุจภาชนะทองคำที่รองรับน้ำอมฤตไว้จนเต็มเปี่ยม พร้อมแล้วที่จะเผื่อแผ่ไปยังดินแดนอื่นๆ และดินแดนที่พุทธธรรมนายได้กล่าวถึง และเป็นจุดหมายปลายทางของพระธรรมทูตสายที่เก้าในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนั้น ก็คือดินแดนที่ถูกขนานนามว่าสุวรรณภูมิ อันมีความหมายว่าแผ่นดินทอง ซึ่งก็คือดินแดนอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันนี่เอง เมล็ดพันธุ์แรกสุดแห่งพระพุทธศาสนา ได้ถูกนำมาหย่อนลงบนผืนแผ่นดินนี้ โดยคณะธรรมทูตผู้ยิ่งใหญ่สองรูปคือ พระโสนเถระและพระอุตรเถระ ตำนานกล่าวว่า เมื่อท่านทั้งสองเดินทางมาถึง ก็ได้พบว่าผู้คนในดินแดนนี้กำลังหวาดกลัวนางผีเสื้อสมุทรหรืออสูรร้ายที่มักจะขึ้นมาจากทะเล เพื่อจับทารกกินเป็นอาหาร ท่านทั้งสองจึงได้แสดงธรรม และแสดงปาฏิหาริย์ปราบอสูรร้ายนั้นจนสิ้นฤทธิ์ทำให้มหาชนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา และได้หันมานับถือพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมาก นี่คือการวางรากฐานครั้งแรก เป็นการจุดประทีปดวงแรกให้สว่างไสวขึ้นในดินแดนสุวรรณภูมิ แต่ทว่า กระแสธารแห่งพระพุทธศาสนาที่ทรงพลังยิ่งกว่า และเป็นสายธารหลักที่หล่อเลี้ยงดินแดนแถบนี้มาจนถึงปัจจุบัน กลับมิได้มาจากชมพูทวีปโดยตรง หากแต่มาจากลังกาทวีป ดินแดนที่ได้ผ่านการชำระสะสาง และได้จารึกพระไตรปิฎกไว้เป็นหลักฐานมั่นคงแล้ว พระพุทธศาสนาสายนี้ จึงถูกขนานนามด้วยความเคารพว่า ลังกาวงศ์ อันหมายถึงเชื้อสายหรือแนวทางปฏิบัติที่สืบมาจากลังกา ความโดดเด่นของพุทธศาสนาสายลังกาวงศ์ คือเป็นพุทธศาสนาที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ยึดถือพระไตรปิฎกภาษาบาลีเป็นคัมภีร์สูงสุด และมีสายการอุปสมบทที่สืบเนื่องมาจากสำนักมหาวิหารอันบริสุทธิ์ ด้วยเหตุนี้ ลังกาวงศ์จึงเปรียบเสมือนมาตรฐานทองคำของฝ่ายเถรวาทในยุคนั้น การแผ่ขยายของพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์ ได้เริ่มขึ้นในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก เป็นต้นมา โดยพระมหากษัตริย์และพระภิกษุจากอาณาจักรต่างๆในสุวรรณภูมิ เช่น อาณาจักรพุกามของพม่า อาณาจักรมอญแห่งหริภุญชัยและทวารวดี และอาณาจักรสุโขทัยของชาวไทย ได้ส่งพระสงฆ์และราชทูตเดินทางไปยังลังกา เพื่อทำการอุปสมบทใหม่ และเพื่อคัดลอกพระไตรปิฎกฉบับสมบูรณ์กลับมายังดินแดนของตน เมื่อพระภิกษุเหล่านั้นเดินทางกลับมา พวกท่านก็ได้นำคำสอน ข้อวัตรปฏิบัติ และสายการอุปสมบทที่บริสุทธิ์ กลับมาเผยแพร่และสถาปนาขึ้นใหม่ ทำให้เกิดการปฏิรูปพระพุทธศาสนาครั้งใหญ่ พระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ จึงค่อยๆแผ่อิทธิพล และกลืนพระพุทธศาสนานิกายอื่น รวมทั้งความเชื่อดั้งเดิม จนกลายเป็นศาสนาหลักของภูมิภาคนี้ในที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในดินแดนที่จะก่อร่างสร้างตัวขึ้นเป็นสยามประเทศ บัดนี้แสงอรุณรุ่งแห่งพระสัทธรรม ได้ทอประกายฉายฉานเหนือดินแดนสุวรรณภูมิแล้ว สายธารแห่งลังกาวงศ์ได้หลั่งไหลเข้ามา และกำลังจะผสมผสานเข้ากับจิตวิญญาณของผู้คนในดินแดนแถบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรเริ่มแรกของชนชาติไทย กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสุโขทัย ได้ทรงรับเอาพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทแบบลังกาวงศ์มาเป็นหลักชัยของแผ่นดินได้อย่างไร และได้หล่อหลอมจนกลายเป็นพุทธศาสนาในแบบฉบับของตนเองที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้อย่างไร ซึ่งอาตมาภาพจะขอนำมาสาธยายในวาระถัดไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร